โมตสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมโมสสะปะควาโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมโมสสะปะควะโตอรหโตสัมมาสัมพุทธะมาสัพพุโตปะควา ตังพะวันตังอภิวาเทยสวา,า,วาขาโตภะคะวะตาตัมโมธัมมังนรสามิตรติปัาานโนภะคะวะโตสาวะสังโก,กสังฆังนมามิตรมายามพันเตไปมายามพัเตลงมีสุนัขกนาทายาติสันเนนะสหกัญชาศีลานาจามะ ตัติมปมยังพันเตวิสุวิสุงรักคณะฐายะติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตัติยมปิมยังพันเตวิสุวิสุงรักคณะฐายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสารนังขจามิธรมังสารนังขจามิมังสรนังขสังขัสารนังขจามิพุทธังสารนังขจามิตุยมังสังขมีธรรมังสารนังขจามิ ตุยมปีสังขังสารนังขฉามิต่ยปพุทธังสารนังขฉามิตัดยมปีพุทธังสารนังขฉามิตัดยมปีธรรมังสารนังขฉามิตัดยมปีสังขังสารนังขฉามิ พระพันเตปานาติปาตาเวรมณีสิกขาผัสทางสมาธิยามิอาทินาธานาเวรมณีสิขาปัทนาธานาเวรมณีสิขาปัทางสมาธิยามิ กามสุวิชชาจาราเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิสุราเมระยะมัชฌะปภาทานา เวรมณีสิกขาพทังสมาทิยานิจารุจาธุจาธุจารุจารุ